พรุ่งนี้กิจกรรม TOTY เข้ามานะครับผมส่วนกิจวินเทอร์สามารถแลกได้จนถึงวันพฤหัสก่อน8โมงเช้านะครับผม วันนี้ผมก็แลกเฟอร์ดินานด์มาเพิ่มเติมนะครับ 550 coin ครับ เดี๋ยววันนี้มาดูสรุปกันนะครับ ว่าผมแลกตัวอะไรมาบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม ไปดูสัปดาห์แรกกันก่อนเลยนะครับผมสัปดาห์แรกที่ผมแลกมานะครับ จะเป็นยาย่าตูเล่นะครับผมตัวแรก แล้วก็จะเป็นชิโนล่านะครับผม ตัวนี้ก็เล่นดีเลยนะครับ ส่วนสัปดาห์ที่ 2 ที่ผมแลกมานะครับ ก็จะเป็นริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ เพิ่งแลกเมื่อตะกี้นะครับผม สัปดาห์ที่ 3 นี่แพงไปหน่อยนะครับผมเปเล่กับเควินเดอบรอยน์นะครับผมก็เลยไม่ได้แลกนะครับผม ส่วนสัปดาห์ที่ 4 นะครับก็จะเป็นตอเรสนะครับผมตามมาด้วยฟานเดอร์ซานะครับผมทั้งหมดก็ 5 ตัวนะครับ พรุ่งนี้จะมีกิจกรรม TOTY เข้ามานะครับผมจะไม่ใช้เพชรในการเปิดกิจกรรมวินเทอร์อีกแล้วนะครับผมถ้า 3,000 เพชรเหมือนกันนะครับได้ลุ้นถึง OVR 107 TOTY ยังไงก็คุ้มกว่าอยู่แล้วนะครับผมวินเทอร์ก็ drop ไปเลยฮะ